ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Roblox อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราก็จะมาฟาร์มแบบ King Legacy กันนะครับผม King Peach อ่ะ อ่า โอเคนะ วันนี้ผมก็ได้เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะครับผม ผมฟาร์มไงแล้วผมไม่ได้อัดคลิปอ่ะ ผมผมฟาร์มแบบผมไม่ได้อัดเขียนประมาณในสกิลบิลลี่นะวันนี้ โอเคแล้วมันก็จะ เอ่อ รับ quest ก่อนดิ โอเคฮะ โอ้ย เน็ต เน็ตโคตรกากเลยครับทุกคน โอเคฮะ เป็นลำบากมาก เน็ต เฮ้ย เอ้า เฮ้ย มันกาวอะไรกันสิ ทำไมมันเล่นไม่ได้ โดนเจมเกลียน ดาวกับผมไหมคุณอะ เคลียร์ต่อไปมากับบาวนี้ ตาย เนี่ยครับผม สรุปการฟาร์ม ตาย ตาย เชีย ชาแล้วเว้ย ตายอีกแล้ว โอเคครับ ใครที่มีโค้ดคูณสองมาบริจาคก็ช่วยบริจาคผมหน่อยนะฮะ พอดีว่าฟาร์มลำบากมากเลย เวลขึ้นช้า เฮ้ย ตูม มันจะลั่นไก่ อิ๊บ โอเคนะครับ <coughs> ขอไปฮะ โอ้ มันเป็นแบบนี้ทุกทีเลยอ่ะ ผมต้องเลเวลเท่าไหร่เนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ ผมจะไปตีบอส วาโปลู ไม่รู้ จีชื่อโบชิยาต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 าสือมีเฮ้ยลิขสิทธิ์ครับ วันพีชเดี๋ยวร้องเพลงวันพีชเพลงเมมโมรี่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ นี่ เฉียน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาย โรดาเก อ๋อ โอเคฮะผมรู้แล้วเอา เน็ตผมแกกเองแหละ จะลั่นไก คือตอนนี้ค่าพลังผมอัพมั่วดีนะฮะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเวล สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบเลยแล้วกันนะฮะ ไปกันเลย เออทุกคนผมก็คิดอยู่ตั้งนานว่าว่าทำไมผมไม่ ฟาร์มแบบ ล่อทุกตัวมาครบห้าตัว แล้วก็ เซบาลาเฮลทีเดียวเลยนะฮะ มันจะไม่ง่ายกว่าเหรอ เออง่ายกว่าเยอะเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่เวล สี่ร้อยห้าสิบเหมือนเดิมฮะ Let's go ทุกคนนะ เลยหกเวลแล้วครับ ผมก็จะ <coughs> กว่าไปอะ ผมก็จะเวลสี่ร้อยห้าสิบแล้วครับ ใช้วิธีการฟาร์มแบบหมู่ มีห้าตัวพอดีเลยว่ะ เหลือสี่เวลฮะ โอ้โห เกิดแบบ มหัศจรรย์จริงๆ ผมจะรอดเขารวมเป็นร่างเดียวกันเลยนะฮะ มันก็จะได้ ไม่เปลือง skill ฮะ เอ้ย สามเวลนะครับเพิ่มแค่เวลเดียวเองเมื่อกี้ นี่ไงที่ผมต้องการเวล เอ็กซ์ พี คูณสองอ่ะ อึ๊บ อ่ะ เฮ้ย เจ็บนะครับ ตัวอักษรซ้อนกันเลย มันเหมือนร่างเดียวกันเลยนะ แค่เดียวแล้ว ต้องใส่ผลให้หมดเลยนะ จะได้แบบ damage แรงๆผมเล่นผลทองนะฮะ เฮ้ย ผมต้องการเลเวลพันห้านะฮะ แล้วก็ ไป ต้องแล้วก็มีเวล โอเคอะ เราเป็นร่างเดียวกันแล้ว โอเคสี่ร้อยละ โอเค สโนคิง เฮ้ย skill ลั่นเฮ้ยเมื่อกี้ skill ลั่นจริงๆนะฮะสจะลั่นไกล ต้อง shift lock ฮะ เปลี่ยนตึงเลย ได้สิ ชิวๆสโนคิงอะไร โคตรเผา เฮ้ย เฮ้ย เน็ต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  เน็ตโคตรกากเฮ้ยเน็ตใจเย็นเน็ต เน็ต เฮ้ย เน็ตใจเย็นเน็ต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  เฮ้ยเน็ต พอไปเลเวลห้าร้อยผมก็ต้องไปสู้กับชัปเปอร์ใช่ไหมเมื่อกี้ผมเห็นตรงนู้นอะ ตรงนั้นอะนั่นอะแถวๆนั่นอะตรงนู้นเลย ไม่ใช่ก่อนนั้นนะก่อนนี้นี่แหละแต่ว่าอยู่ตรงนู้นเลยอะ ชื่อว่า Little Deer อีกห้าสิบเวลไว้ หรือจะข้ามไปตอนที่ เวลห้าร้อยเลยแล้วกันนะคะ บาย เจอกัน โอเคนะครับผมผมก็หาโค้ดคูณสองตอนอยู่ในเกมเลยแล้วกันนะฮะ <laughs> ขี้เกียจออกเกมนะเดี๋ยวผมจะเขียนว่า โค้ด แมป คิง พีซ September ล่าสุดโค้ด อัปเดต เท่าไหร่นะ สี่จุดหกหก นะฮะ อืมอืมอืม โอเคหัวเข่าหาโค้ดคูณสองอะ อัปเดตสี่จุดหกเย่อะไรเนี่ยเอ้ย ลืมปิดการแจ้งเตือนฮะ อีอะไรเนี่ย การ์ดวันพีซ เนี่ย ผมใส่หมดเลยนะ เนี่ยโค้ดรางวัล T T H T H X for waiting T H X for waiting โค้ดผิดเหรอ ยังไงอ่ะ ดูใหม่สิ โอเคเวกพิมพ์ใหญ่นะฮะ อะไรนะนะ อะไรนะนะ ลืมละ โอเค รู้แหละ อ่ะ อ๋อ รีสแตท โห ไอเราก็นึกว่าอะไร เฮ้ย แต่มันมีบอกไง อืมเอาเป็นสายอะไรดี เออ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  อืม ห้าร้อยผลมาก่อนเลย ได้แล้วมั้ง อะไรวะ ลืมอ่านครับทุกคนว่าเป็นโค้ดรีสแต็กโอ้ย ขอไปด้วยครับ อืม แกเดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตอนฟาร์มเป็นยังไงบ้างฮะ เริ่มไปเลย โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ต้องขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแค่ห้าร้อยเลเวลนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ติดตามด้วยเลยไม่งั้นโดนตอก อีอี <laughs> โอเคไปละ บ๊ายบาย